สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ผมเอา ต้นเฟิร์นนะครับ ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ในสวนยางนะครับ ถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ต้นเฟิร์นครับ ดูสิครับ สวยมากเลยครับ นี้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วต้นเฟิร์นนะครับ ในบ้านผมเนี่ยเขาจะขึ้นตามธรรมชาติสวนยางหรือป่าต่างๆนะครับ นี่ครับต้นนี้ สวยงามมากสมบูรณ์ครับ ดูสิครับ เขียวขจีเลยครับ ต้นเฟิร์นนะครับ ใครที่อยากจะปลูกก็ไม่ต้องไปซื้อเลย ส่วนใหญ่ก็ชาวบ้านเขาไม่ค่อยปลูกกันครับ ดูครับ หลายกอสวยงามมากเลยครับ ต้นก็ใหญ่นะครับ ใหญ่สมบูรณ์นะครับ เห็นได้บ่อยนะครับ ในบ้านผม ต้นเฟิร์นนี้นะครับ เห็นได้บ่อยและเห็นได้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่บ่อย เห็นได้ทั่วๆไปเลยนะครับ ถ้าเราไปดู สวนยางนะถ้าเราออกมาดู แถวสวนยางนะครับ นี่ครับ มีหลายต้นครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็สวยนะครับห้อยระยะดูสิครับ เฟิร์นเนี่ยเวลาช่วงฤดูฝนเนี่ยเขาจะขึ้นนะครับ เขาได้น้ำเขาก็เลยงอกใหม่นะครับ เวลาช่วงแล้งหน้าแล้งเนี่ยเขาก็เหลือแต่หัวไว้นะครับ ปีหน้าเขาก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้น้ำเนี่ยเขาก็ อยู่ได้ทั้งปีนะครับ คือไม่ตายนะครับเขาไม่แห้งนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือเพิ่งงอกใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆเต็มไปหมดเลยต้นกล้านะครับ ผมเองก็ชอบต้นเฟิร์นนะครับ ชอบมากเลย นี่ครับดูสิครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เขาขึ้นอยู่นะครับ มีทั้งหมดสามต้นนะครับ ดูสิครับ สวยงามมากเลยครับ ต้นเฟิร์น ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับห้อยระยะลงมานะครับ สวยงามมากครับ ต้นนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับปลูกใส่กระถางนะครับ วัสดุในการปลูกก็มีแต่ขุยมะพร้าวนะครับกับมะพร้าวสาบนะครับ ปลูกง่ายครับต้นเฟิร์นนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอานะครับก็ไม่สูงครับ แค่นี้เองนะครับ เห็นว่ามันสวยนะครับก็เลย จะเอาไปปลูกที่บ้านมาแล้วนะครับ ดูครับ ปลูกง่ายนะครับไม่ไม่ตายนะครับถึงแม้ว่ามันจะแห้งไปปีหน้ามันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าหัวเขาเขาอยู่กับหัวเขานะครับ ถ้าในธรรมชาติแบบนี้นะครับ เวลาฤดูแล้งเนี่ยเขาจะ แห้งนะครับแห้งไปก่อนนะครับ แล้วหัวที่อยู่ข้างในนี้นะครับ พอได้น้ำฝน เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับ สวยมากครับดูสิครับ ต้นนี้หลายกอ สมบูรณ์มากครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับแต่เอาแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับต้นที่ให้ดูเมื่อกี้ นี่เห็นไหมครับ ต้นยางต่างๆเขาจะขึ้นนะครับ ข้างบนนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่ง ส่วนต้นนี้ก็มีเยอะครับ ข้างบนนั้น เต็มเลยนะครับ ก่อใหญ่มากเลยห้อยระยะสวยงามนะครับ ดูสิครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับอีกต้นหนึ่ง นี่ยิ่งเป็นต้นนี้แล้วแบบ ก่อใหญ่สวยสมบูรณ์เลยครับดูสิครับใบของเขานะครับ นี่ครับสวนยางอยู่ตีนเขานะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับขับรถไปเรื่อยๆเวลาหากล้วยไม้นะครับกล้วยไม้ป่าก็ ขับรถ ไปดูแถวสวนยางมั่ง นะครับ กล้วยไม้กับกุหลาบกระเป๋าเปิดเนี่ย เขาจะชอบอยู่นะครับบนเขานี่ไม่ค่อยมีนะครับบนเขานั้นนะครับ มีน้ำ บนเขานี่มีแต่เอื้องเงินหลวงกับเอื้องแซะอะไรต่างๆนะครับ กุหลาบกระเป๋าเปิดเนี่ย เขาจะชอบอยู่นะครับแถวแถวหมู่บ้านนะครับ นี้ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับเห็นมาเห็นสายน้ำนะครับถ้า เป็นตอนเด็กๆเนี่ยกระโดดลงไปเล่นน้ำแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่สวนยางอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็มาเจอต้นมะม่วงนะครับ ในสวนยางนะครับ มีกล้วยไม้เต็มต้นเลยนะครับมีกล้วยไม้หลากหลายชนิดมากเลยนะครับดูสิครับ อันนี้คือเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ ห้อยอยู่นะครับเห็นไหมครับ ข้างบนนั้นก็มีซิมบิเดียมกระเรกระร่อนนะครับ ต้นนี้ไม่รู้ว่าอายุกี่ร้อยปีแล้วเพราะว่าต้นมันใหญ่มากครับดูสิครับ มีกล้วยไม้เต็มต้นเลยนะครับ ข้างบนนั่นก็มีสิงโตนะครับกล้วยไม้สิงโตนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือกล้วยไม้เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับหรือกุหลาบกระเป๋าปิดนะครับดูคล้ายๆกันดูไม่ออกนะครับ ต้นมัน มีเยอะมากครับ ไทย ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไทยแล้วไม่ค่อยเห็นนะครับ นั่นก็อีกชนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับดูสิครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับขึ้นไปเอาไม่ได้นะครับ อันตราย ยิ่งเป็นบนยอดนะมันยิ่งกล้วยไม้เยอะนะครับมีหลากหลายชนิดมากเลยนะครับดูสิครับ ค่อยระยะอยู่นะครับ กล้วยไม้เยอะมากเลย ส่วนมากนะครับ เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิด กับพวกไอยาเรศเนี่ยก็ไม่ต้อง ไปหาในป่าก็ได้นะครับคือแถวสวนยางเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นกระเรกระร่อนนะครับ กล้วยไม้เซมพีเดียมนะครับ กล้วยไม้อิงอาศัยนะครับ กิ่งนี้ก็มีอยู่หลายต้นมากเลยนะครับดูสิครับ ห้อยห้อยอยู่เยอะมากเลยนะครับ กล้วยไม้เนี่ยเยอะจริงๆนะครับที่บ้านผมคือธรรมชาติเขายังยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่บ้านผมเนี่ยไม่กล้วยไม้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหลากหลายนะครับ ส่วนมากก็จะเห็นพวกเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดเอื้องเงินหลวงเอื้องแซะเอื้องไวตะวันตก แล้วก็เซมบีเดียมกระเรกระร่อนนะครับ กระเรกระร่อนคือเยอะอันดับหนึ่งเลยนะครับ กล้วยไม้กุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับมันชอบขึ้นต้นไม้ แก่ๆนะครับเป็นอย่างน้อยๆเป็นร้อยปีอะไรอย่างนี้นะครับ เขามาจากเห็นบ่อยมากเลยนะครับต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆนะครับแบบนั้นนะครับ แต่ต้นยางเนี่ยไม่ค่อยเขาไม่ค่อยชอบอยู่นะครับไม่ค่อยเจอเลยแต่ละครั้งที่ผมไปหามานะครับ ชอบขึ้นแต่ต้นมะม่วงแบบนี้นะครับ นี่ดูสิครับต้นมันใหญ่มากเลยนะครับ เหมือนต้นอวตารเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวการหน้าไปเที่ยวป่า หรือเราเจอกล้วยไม้อะไรต่างๆก็ จะถ่ายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับและติดตามผมนะครับสวัสดีครับ